สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันเนาะเพื่อนๆค่ะนะคะ วันนี้เราตามต่อที่ลาวพัฒนานะคะ งวดที่แล้วเอาหวยไทยมาออกซะงั้นเลยนะคะ ก็ หลุดไปนะคะ หลุดไปเนาะแอดก็ฟันไปที่2เมืองเกิ้งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็เสียดายนะคะ เสียดายเนาะ มันไม่มานะคะเพื่อนๆค่ะมันต้องโดนล็อกแน่เลยแอดว่าล็อกแหละเด้อปกติถ้าหวยไทยมามันจะเอาหวยไทยมาออกตลอดเลย แล้วเราก็ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆค่ะเนาะแต่จากสูตรของเราเนาะก็เข้ามาแค่งวดเดียวก็หลุดอีกแล้วนะคะ หลุดอีกแล้ว งวดนี้ก็อย่าล็อกกันละกันเนาะก็ขอให้ปล่อยมาตามธรรมชาติละกันเนาะตัวเด่นวันนี้นะคะแอดได้ที่เด่น2นะคะ เด่น3และเด่น4นะคะเพื่อนๆค่ะ วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดเนาะ แอดชอบนะคะแอดชอบที่2และ4นะคะแอดชอบที่2และ4ไม่รู้นะคะว่า2และ4จะมาไหมนะคะก็มาดูที่ตัวเจาะกันนะคะ คู่แรกเนาะ27นะคะวันนี้แอดก็รวมคลิปให้นะคะ28 26 24นะคะ ส่วนในหลัก4นะคะในหลัก4เนาะ แอดให้ไปที่47นะคะ45 46นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันเด้อเพื่อนๆค่ะ ส่วนนะคะส่วนในหลัก3นะคะในหลัก3เนาะแอดให้ไปที่37นะคะ37เนาะ37แล้วก็ไปที่ชุดกันให้นะคะในหลัก3เนาะ ชุดรองแล้วกันเขียนว่าชุดรองแล้วกันเนาะ ชุดรองนะคะชุดรองเนาะ เขียนก็ไม่ถูกคำว่ารองโอ้ยเนาะ นะคะชุดรองนะคะ38หรือจะเข้าที่ชุดรองนะคะ35นะ แล้วก็ ขอเป็นที่34นะคะ เนาะชุดรองก็คือเลข3นะคะแอดว่า3น่าจะเป็นตัวรองนะคะถ้า2ไม่มา4ไม่มาน่าจะมาที่3ไหม นะคะก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆพิจารณากันเอาเนาะ แอดจะวงให้นะคะ24นะคะ26 29เด้อเพื่อนๆค่ะ47นะคะ 45 นะคะ ส่วนที่ชุดรองนะคะที่ชุดรองเนาะแอดชอบที่35นะคะ แอดชอบที่35เนาะก็ไม่รู้จะมาไม่มานะคะถ้าใครชอบก็ตามแล้วกันนะคะ ใครชอบค่อยตามเนาะส่วนในชุด3ตัวนะคะในชุด3ตัวเนาะแอดให้ไปนะคะที่4 3 7นะคะ4 2 8เนาะ4 3 6นะคะ แล้วก็4 2 6เด้อเพื่อนๆค่ะนะคะส่วนตัวที่ชอบนะคะชอบเนาะ428นะคะ428เนาะ436นะคะ อ่ะให้3ชุดนะคะที่แอดชอบเนาะ3ชุดนะคะถ้าใครชอบก็ตามนะคะไปตัดเล่นได้เลยเนาะหรือว่าแอดเจาะให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัดเล่นโอ้เจาะแล้วนะคะ ถ้าใครชอบในชุดไหนก็ตามในชุดนั้นแล้วกันนะคะ ก็เราไม่รู้เขาจะมาที่ตัวไหนนะคะ เนาะส่วนเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งเนาะ เลขวิ่งนะคะแอดชอบที่วิ่ง4นะคะวิ่ง4เนาะ ส่วนเลขวิ่งนะคะเอาที่วิ่ง4เนาะ เลขวิ่งนะคะในชุด4ตัวหมุนนะคะใน4ตัวหมุนเนาะ แอดชอบไปที่เลข4นะคะชอบไปที่เลข4เนาะในชุด4ตัวหมุนนะคะ ก็ขอให้มาแล้วกันเนาะนุท่านขาเลขวิ่งนะคะขอให้มาเนาะงวดที่แล้วโอ้เราหลุดไปนะคะ เอาหวยไทยมาออกซะงั้นเลยนะคะก็ เสียศูนย์เพื่อนขาเสียศูนย์เสียเซลล์นะเสียศูนย์เสียเซลล์นะคะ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  นะคะ แล้วก็นะคะ เราจะให้ไปสัก3ตัวแล้วกันเลขวิ่งนะคะ เลข4นะคะ เลข4เลข8นะคะ เนาะแล้วก็ ในเลข6นะคะ นะเลขวิ่งแอดไปให้ไป3ตัวนะคะ งวดที่แล้วเนาะมาที่ รางวัลมาที่ตัวไหน6 7 7 5นะคะเราหลุดไปนะคะดูซิเข้ามาได้แค่ กี่งวด1 2นะคะ เนาะ1 2นะคะ เข้ามาได้แค่2งวดเองเพื่อนๆขานะคะอันนี้เข้ายาวดูซิเพื่อนๆขาเข้ายาวมาหมดเลยนะ เนาะ ก็มาหลุดงวดนี้นะคะ งวดวันที่9นะคะ ในเลขวิ่งเนาะ แล้วก็มาเข้าต่ออีก2งวดนะคะ งวดนี้โดนน็อกนะคะเพื่อนๆค่ะเข้ามา2งวด แล้วงวดนี้โดนน็อกไปเลยนะคะน็อกเลยนะคะ ล็อกเอาอย่างขนาดนี้นะคะ เอาเลขไทยมาออกเนาะเพื่อนๆค่ะก็น็อกกันไปนะคะก็ขออภัยด้วยนะ วันนี้ก็ขอให้นะคะงวดนี้ก็ขอให้ปังๆด้วยกันงวดวันที่18นะคะ/3/65นะคะรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองเนาะเพื่อนๆค่ะ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองเนาะโอ้ยเนาะแอดก็ได้8และ6นะคะอ่ะแอดฟันไปที่4นะคะแอดชอบที่4นะ ฟันไปอีกแล้วจะมาไหมนะคะถ้าไม่ล็อกก็คงมาแหละนะคะแต่ถ้าล็อกนี่ก็หงายหลังเติ้งเหมือนกันเด้อเพื่อนๆค่ะ นะคะจากสูตรเราเนาะเท่าที่แอดให้ดูนะคะมันก็ เข้าดีต่อเนื่องดูสิเพื่อนๆค่ะเข้าดีต่อเนื่องเลยนะ คะก็มาหลุดงวดนี้นะคะ นี่งวดนี้งวดวันที่9นะคะ แล้วก็มาเข้าต่ออีก2งวดนะคะเข้ามา2งวด งวดที่แล้วก็ได้44นะคะก็เข้านะคะบัดงวดนี้โดนน็อกซะงั้นนะคะ ก็ งวดนี้ตามต่อนะคะเพื่อนๆค่ะตามต่อเราต้อง เอาตังคืนนะคะเอาตังคืนเนาะเพื่อนๆค่ะก็ขออภัยนะคะในงวดที่แล้วเนาะที่ผ่านมานะคะเราหลุดนะคะก็ขออภัยด้วยงวดนี้อ่ะเราต้องได้3ตัวตรงเลยนะคะ3ตัวตรงตรงนะคะ ใครชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะไม่ว่ากันเนาะขอให้มาขอให้ปังขอให้เฮงนะคะ ชอบคู่ไหนตามคู่นั้นนะคะตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะเลือกเฉพาะตัวที่พี่ๆเพื่อนๆชอบแล้วกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดจะเน้นๆให้ว่าตัวไหนนะคะในหลักสี่นะคะอ่ะ ในหลักสี่เดี๋ยวเปิดอีกนิดนึงนะคะในหลักสี่นะคะ แอดชอบไปที่45 47 46นะคะไม่ได้วง46ให้นะคะ แล้วก็ในหลัก2นะคะในหลัก2แอดชอบที่26 27นะคะใครชอบคู่ไหนก็ตามคู่นั้นละกันนะคะก็บอกได้แค่นี้นะคะถ้ามันมามันก็ต้องมานะเพื่อนๆค่ะต้องมานะคะ มันก็ต้องมาเนาะ อ่ะแอดทำเต็มที่แล้วนะคะก็ขอให้มาขอให้ปังขอให้เฮงแล้วกันนะคะหยิบยกตัวไหนก็ขอให้ ถูกรางวัลกันทุกท่านเลยนะคะชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะขอให้เฮงๆปังๆนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปเนาะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ